การผลิตกล้วยไข่ ชื่อท้องถิ่น กล้วยกละ กล้วยเจ็กบอง กล้วยกำแพงเพชร ไข่พัทลุง ไข่แท้ แหล่งปลูกได้แก่ ภาคเหนือ จังหวัดกำแพงเพชร ตาก สุโขทัย ภาคกลาง จังหวัดสระบุรี ราชบุรี ชลบุรี ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดสุรินทร์ ภาคตะวันออก จังหวัดระยอง และจันทบุรี ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลำต้น ลำต้นแท้เป็นหัวอยู่ใต้ดิน ลำต้นเทียม สูง สองจุดห้า ถึง สาม เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก เซนติเมตร กาบลำต้นด้านนอกมีสีเขียวปนเหลือง มีประดำหนา กาบด้านในมีสีชมพูแดง ใบ ใบเป็นรูปหอก มีสีเขียวปนเหลือง ไม่เป็นนวล ใบกว้าง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร แผ่นใบสองด้านกว้างไม่เท่ากัน ก้านใบสีเขียวอมเหลือง มีร่องกว้าง โคนก้านใบมีปีก หรือครีบสีชมพู ดอก ดอกรวมเรียกว่าปี มีขนอ่อนปกคลุมที่ก้านช่อดอก หรือก้านเครือ ใบประดับรูปไข่ สีด้านนอกเป็นสีแดงแกมม่วง ด้านในเป็นสีส้ม ลักษณะม้วนงอขึ้น มีไข่น้อยมาก ผล เรียกว่าเครือ มี เจ็ดถึงสิบสอง หวีต่อเครือ มี สิบถึงสิบหก ผลต่อหวี ก้านผลค่อนข้างสั้น เปลือกผลค่อนข้างบาง เมื่อสุก ผิวผลมีสีเหลือง อาจพบจุดประดำประปราย เนื้อกล้วยมีสีครีม รสหวาน และมีกลิ่นหอม พันธุ์และการปลูก พันธุ์กล้วยไข่ พันธุ์ที่นิยมปลูกเป็นการค้ามีสองพันธุ์คือ พันธุ์กำแพงเพชร และพันธุ์เกษตรศาสตร์สอง พันธุ์กำแพงเพชร มีลักษณะกาบลำต้นสีเขียวแกมเหลือง มีประดำหนา โคนก้านใบมีร่องกว้าง มีครีบสีชมพู ใบมีสีเขียวเป็นมัน ไม่มีนวล ก้านเครือมีขน ลักษณะพิเศษคือมีผลเล็ก เปลือกผลบาง เนื้อผลมีสีครีม รสชาติหวานไม่มีเมล็ด พันธุ์เกษตรศาสตร์สอง ลักษณะทั่วไป กาบลำต้นมีสีเขียวปนเหลือง มีประดำหนา โคนก้านใบมีร่องกว้าง มีครีบสีชมพู ใบมีสีเขียวปนเหลืองอ่อน ไม่มีนวล ก้านเครือมีขน ลักษณะพิเศษ ขนาดผลสั้น ความยาวก้านผลมากกว่าพันธุ์กำแพงเพชร และการจัดเรียงของหวีเป็นระเบียบ พื้นที่ปลูกที่เหมาะสม พื้นที่ปลูก เป็นพื้นที่ดอน หรือพื้นที่ราบ ระดับน้ำใต้ดินลึกมากกว่า เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ไม่มีน้ำท่วมขัง เป็นดินร่วน ดินร่วนเหนียว หรือดินร่วนปนทราย ค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด มีความอุดมสมบูรณ์สูง ระบายน้ำดี ความสูงจากระดับน้ำทะเลไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย เมตร มีแหล่งน้ำธรรมชาติ หรืออยู่ในเขตชลประทาน การคมนาคมสะดวก สภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรต่อปี ไม่มีลมแรงพัดผ่านเป็นประจำ มีแสงแดดจัด แหล่งน้ำ มีน้ำใช้เพียงพอตลอดฤดูปลูก เป็นแหล่งน้ำสะอาด มีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ ห้าถึงเก้า ส่วนขยายพันธุ์ คือหน่อใบแคบ ต้นพันธุ์ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ต้นพันธุ์ที่ได้จากการผ่าหน่อ ภาพแสดงต้นพันธุ์หน่อใบแคบ ต้นพันธุ์จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ และการผ่าหน่อเพื่อนำไปชำเป็นต้นกล้า วิธีการปลูก นิยมปลูกในช่วงฤดูฝน ระยะปลูก สองคูณสอง เมตร หรือ สี่ร้อย ต้นต่อไร่ การเตรียมพื้นที่ เตรียมหลุมปลูกขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก ห้า กิโลกรัม กับหินฟอสเฟต ห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชา ผสมกับหน้าดิน ใส่ลงในหลุม ให้สูง สองในสามส่วนของหลุม วางหน่อหรือต้นกล้วยในหลุม ใช้มีดคม กรีดจากก้นถุงขึ้นมาถึงปากถุงทั้งซ้ายและขวา ดึงถุงพลาสติกออก โดยระวังอย่าให้ดินแตก กลบดินที่เหลือลงในหลุม กดดินบริเวณโคนต้นให้แน่น คลุมดินด้วยฟางข้าว หรือหญ้าแห้ง รดน้ำให้ชุ่ม การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยคอก ห้า กิโลกรัมต่อหลุม โดยใช้รองก้นหลุมก่อนปลูกต้นกล้วยลงไปในหลุม การใส่ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยเคมีอัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อต้นต่อปี โดยแบ่งใส่ สี่ ครั้ง ครั้งละ สองร้อยห้าสิบ กรัมดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง ใส่หลังปลูก หนึ่ง เดือน โดยใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 อัตรา สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น ครั้งที่สอง ใส่ประมาณ สี่ เดือน โดยใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 อัตรา สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น ครั้งที่สาม ใส่ประมาณ เจ็ด เดือน โดยใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 อัตรา สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น ครั้งที่สี่ ใส่ประมาณ เก้าถึงสิบ เดือน โดยใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อัตรา สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น การให้น้ำ ปริมาณการให้น้ำขึ้นกับสภาพพื้นที่ ความชุ่มชื้นของดิน ปริมาณลมที่พัดผ่าน ซึ่งส่งผลต่อการระเหยของน้ำ ไม่ควรปล่อยให้ผิวหน้าดินแห้งติดต่อกันเป็นเวลานาน เนื่องจากรากหาอาหารอยู่บริเวณผิวดิน จะทำให้ชะงักการเจริญเติบโต วิธีการให้น้ำ สามารถให้ได้ทั้งสายยาง หรือปล่อยตามร่อง หรือแบบสปริงเกอร์ การดูแลรักษา การกำจัดวัชพืช ไม่ควรปล่อยให้วัชพืชขึ้นรก ส่งผลให้กล้วยไข่มีคุณภาพต่ำ การกำจัดวัชพืช อาจใช้สารเคมี หรือใช้เครื่องทุ่นแรง เช่น เครื่องตัดหญ้า หรือรถตัดหญ้า โดยพิจารณาจากแรงงานและความหนาแน่นของวัชพืช การตัดแต่งหน่อ หลังปลูก สามถึงสี่ เดือน ตัดหน่อที่ขึ้นบริเวณโคนทิ้ง หลังปลูก หก เดือน เลือกไว้หน่อทดแทน หนึ่งถึงสอง หน่อ โดยให้หน่อที่ หนึ่ง และ สอง มีอายุห่างกัน สี่ เดือน เพื่อให้มีผลผลิตเก็บเกี่ยวได้อย่างต่อเนื่อง การตัดแต่งใบ ตัดใบแก่ ใบที่เป็นโรค หรือถูกทำลายทิ้ง ตัดให้เหลือประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง ใบ เพราะใบใช้ในการปรุงอาหาร เพิ่มความเจริญเติบโตของผลกล้วย ถ้าใบน้อย จะส่งผลให้ก้านเครือกล้วยหัก การตัดปลี ตัดปลีทิ้งเมื่อเห็นหวีสุดท้าย หากทิ้งไว้นานจะทำให้ผลของหวีอื่นๆมีขนาดเล็กและแกร่ง การห่อเครือ ช่วยให้ผลกล้วยไข่มีสีสวยสม่ำเสมอ ไม่มีแผลที่เกิดจากแมลงและโรคทำลาย หรือการเสียดสีจากภายนอก เมื่อกล้วยไข่สุก ผลจะมีสีสวยน่าบริโภค ดีกว่ากล้วยไข่ที่ไม่มีการคลุมถุง ห่อเครือหลังจากตัดปลี โดยใช้ถุงพลาสติก โพลีเอทิลีน หรือกระดาษ การค้ำเครือเพื่อป้องกันลำต้นหักล้ม เนื่องจากเครือกล้วยไข่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยว พิจารณาจากความอ่อนแก่ของกล้วย อาจดูจากลักษณะของผล เช่น ขนาดผล เหลี่ยมกล้วย หรือนับอายุจากวันหลังตัดปลี ระยะเก็บเกี่ยวกล้วยขึ้นกับระยะเวลาในการขนส่ง กล้วยไข่ เก็บเกี่ยวเมื่ออายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันหลังตัดปลี หากไว้นานกว่านี้ ผลกล้วยจะด้อยคุณภาพ กล้วยไข่ที่ตกเครือ ในช่วงฤดูหนาวผลจะแก่ช้า อายุการเก็บเกี่ยว ห้าสิบถึงห้าสิบห้า วันหลังตัดปลี หากขนส่งไปขายไกลๆหรือส่งออก สามารถตัดกล้วยที่มีความแก่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็ นต์ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อการส่งออก การคัดแยกผลผลิต คัดแยกกล้วยหวีตีนเต่าและหวีที่ไม่ได้ขนาดออก รอยแผลช้ำ ตำหนิ รวมแล้วต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบสีเนื้อกล้วยไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด หรือความแก่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดแต่งหวีกล้วย ทำความสะอาด โดยนำผลกล้วยล้างทำความสะอาดในน้ำผสมแชมพู และล้างน้ำสะอาดอีกสองครั้ง แยกเกรดตามขนาด A เอ เอ และ สาม เอ ผึ่งแห้ง กล้วยที่รอบรรจุกล่อง ต้องไม่มีน้ำ และยางกล้วยติดอยู่ที่ผิว การแบ่งขนาดกล้วยไข่สามารถแบ่งเป็น เจ็ด ขนาด หนึ่ง น้ำหนักผลมากกว่า หนึ่งร้อย กรัม ความยาวมากกว่า สิบสาม เซนติเมตร เส้นรอบวงมากกว่า สิบสอง เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า สามจุดแปด เซนติเมตร สอง น้ำหนักผล เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย กรัม ความยาว สิบสองถึงสิบสาม เซนติเมตร เส้นรอบวง สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดห้าถึงสามจุดแปด เซนติเมตร สาม น้ำหนักผล แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ กรัม ความยาว สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตร เส้นรอบวง สิบถึงสิบเอ็ด เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดสามถึงสามจุดห้า เซนติเมตร สี่ น้ำหนักผล เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ กรัม ความยาว สิบถึงสิบเอ็ด เซนติเมตร เส้นรอบวง เก้าถึงสิบ เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สามถึงสามจุดสาม เซนติเมตร ห้า น้ำหนักผล หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ กรัม ความยาว เก้าถึงสิบ เซนติเมตร เส้นรอบวง แปดถึงเก้า เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดแปดถึงสาม เซนติเมตร หก น้ำหนักผล ห้าสิบถึงหกสิบ กรัม ความยาว แปดถึงเก้า เซนติเมตร เส้นรอบวง เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้าถึงสองจุดแปด เซนติเมตร เจ็ด น้ำหนักผล น้อยกว่า ห้าสิบ กรัม ความยาว น้อยกว่า แปด เซนติเมตร เส้นรอบวง น้อยกว่า เจ็ด เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง น้อยกว่า สองจุดห้า เซนติเมตร การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อการส่งออก ตรวจแมลง ต้องตรวจตามช่องว่างของกล้วยแต่ละลูกทุกหวี ติดสติกเกอร์ แสดงเลขรหัสให้ทราบแหล่งที่มาของกล้วยแต่ละลูก บรรจุกล่อง ใช้กล่องกระดาษหนาสามชั้น ใส่กล้วยลงในถุง คั่นกล้วยแต่ละหวีด้วยแผ่นพลาสติก ไม่ให้กล้วยเสียดสีจนเกิดรอยช้ำ หรือแผลที่ผลกล้วย บรรจุกล้วยลังละ สิบสี่ กิโลกรัม หรือประมาณ สิบถึงสิบสอง หวี เก็บในตู้คอนเทนเนอร์ อุณหภูมิ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส โดย หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ ควรเก็บให้เสร็จภายใน หนึ่ง วัน ภาพแสดงกล้วยไข่ที่ได้รับรางวัลจากการประกวด มีคุณภาพดีตามที่กำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร พันธุ์ การให้ปุ๋ย การให้น้ำ และการดูแลรักษา สอบถามได้ที่สถาบันวิจัยพืชสวน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ แปด สี่ ห้า ศูนย์วิจัยพืชสวนสุโขทัย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก โรค แมลงศัตรู และวัชพืช สอบถามได้ที่สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด มาตรฐานสินค้าเกษตร สอบถามได้ที่กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สอง หก หก ห้า